สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวชม ภูห้วยอีสันนะครับ อำเภอสังคมนะครับ จังหวัดหนองคาย
เดี๋ยวนั่งหน้าสองหลังสองนะครับ
นั่งไหม Yeah, you want the back or you want the front?
Oh, I love the back.
Yeah.
Jump off easy more.
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับ ให้จอดรถอยู่ที่วัดสระแก้วนะครับ วัดสระแก้วเสด็จชัยมงคลนี้นะครับ แล้วติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ อยู่ภายในวัด หรือร้านค้าตรงนี้ได้นะครับ ไปทุกคนครับไปผจญภัยด้วยกันครับ กับทีมงานมิวอาญาครับ ปุกปักทัวร์ครับผม ถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับ แบบนี้เลยครับผม ครับ บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม มาลุยครับ พร้อมแล้วมาลุยด้วยกันครับ ตอนเย็นกลับบ้านไม่ต้องพูดถึงนะครับ เจ็บเนื้อระบมตัว แน่นอนครับผม ไปพี่น้องเฮาลุย <laughs> ฝนเพิ่งหยุดตกได้2 วันนะครับ นี่ครับผม ตรงนู้นจะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ตรงนู้นแม่น้ำโขง ป๊าดพี่น้อง มันก็เป็นตาย้านอยู่เด้ล่ะ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดสายยุ่มบ่ดีนี่ บ่ได้เด้พี่น้อง ผู้เจ้าเบิ่งทางดูผู้ใด พูน ลัดป่ายาง ผู้ใดมักความท้าทาย ความกระแทกนะครับ ร่างกายต้องการความปะทะ มาโลดพี่น้อง <laughs> ทั้งโหด ทั้งมัน ทั้งเสียวพี่น้อง พูน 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 <laughs> โอ้ย ข่อยละบ่ส่วง ยังวะ ถึงแล้วครับผม เราไปชมวิวน้ำโขงกันครับ นี่ คุ้มค่าเหนื่อยไหมครับผม ทุกคน ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ จุดชมวิวทะเลหมอกครับ ภูห้วยอีสันครับผม ตรงนู้นเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับ อันนี้ของไทยนะครับ Yeah, this is Thailand. That's it Laos. Yep.
เราขึ้นมาตรงนี้มันจะมี2จุดนะครับ อันนี้คือจุดแรกชมวิวจุดแรกครับ ขึ้นไปจุดที่2นะครับ เป็นชิงช้านะครับ แล้วก็สกายวอล์ก ข้างบน อันนี้ต้องได้เดินขึ้นมานะครับ ไม่ไกลครับประมาณ100เมตร สกายวอล์กไม้ครับ แล้วก็ชิงช้า วิวสวย ตรงนู้นจะเป็น ผาตากเสียนะครับผม ตรงนู้นทุกคนเห็นไหม ขาวๆบนภูเขา อากาศมันเป็นยังไง เอาเห็ดแห้งๆ
เขียวใส่ได้ ว้าวนี่กัน
อย่าง Let's go ว้าว ไปแล้วครับ อากาศบริสุทธิ์มากครับผม ลมเย็น เราเที่ยวเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเดินทางกลับครับผม นี่ธรรมดาซะที่ไหน ทั้งสนุกทั้งหวาดเสียวครับในเวลาเดียวกัน มันครับมันงานนี้มันครับ เราไปดูตอนลงกันครับทุกคน ตอนลงจะสวยจะหวาดเสียวขนาดไหน ผู้ใดสายยุ่มบ่ดีเด้อพี่น้องระวัง เหี่ยวเฮียเด้อพี่น้อง สายยุ่มบ่ดี ย่านหนทาง
ถ้า
Either the front one, the back three. You want the front or back?
หน้าหนึ่งหลังสามครับเพราะว่ามันต้องหนักหลังว่าสั้นรถ
Yeah.
เอ้ยไปนั่งหนาวไหม
Bye bye ภูห้วยอีสัน เดี๋ยวจะแวะเวียนมาใหม่ครับ อันนี้เป็นขาลงนะครับ ขากลับครับ ตึกตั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 ก ทุกคนดูลุ้นมาก ยังวะ มาครับพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวธรรมชาตินำกัน ผู้ใดมีเวลาว่าง ผู้ใดมักผจญภัยเด้อครับเด้อ มาเก็บดากนำกันครับ เอา คือได้ลงย่างเหรอพี่น้องวันนี้ ลงเดินแล้วหนึ่งนะครับ นี่ทุกคนดู เบิ่งพี่น้อง ล่าสุดได้ย่างพี่น้อง หลอกฝรั่งมาเชียดครับวันนี้ พี่น้องเอ้ย ทั้งมวลทั้งรุ่น ย่างแหน่ขี่แหน่หั่นล่ะครับ ทางมันเป็นจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งทางที่ เราลงมาครับ ปูน สนุกไหมครับ หรือว่าเหนื่อย หรือว่ายังไง เจ็บตูดมากครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวนะครับผม เพราะว่าครับ ถ้ามีนักท่องเที่ยวมา
มีครับ 096
เบอร์ 096
068
068
2362
2362 พี่ยัง
ว่า ซั่นก็เข้าไปในเพจสบายดีบ้านม่วงก็ได้ครับ
ครับผม
มันจะมีทั้ง ที่พักแล้วก็ พอดีแท็กน้ำครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับ
ครับ ให้มาจอดรถที่ วัดแก้วเสด็จชัยมงคลนะครับ ส่วนทางนู้นจะเป็นทางมาจากอำเภอสังคมนะครับ จังหวัดหนองคาย ส่วนทางนี้จะไป อำเภอปากชมนะครับ อำเภอปากชมจังหวัดเลยครับผม